สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับ กับ คนชอบคิดหวย วันนี้ จะมาให้แนวทาง รัฐบาลไทยนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับผลงานที่ผ่านมาก็ เข้ามาแล้วนะครับ3งวดติดๆ3ตัวบน2ตัวล่าง นะครับ คำเตือน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ นะครับเรามากันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วิธีคิดนะครับก็ให้เอาเลขท้าย4ตัวรางวัลที่1มาคิด บวกกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับงวดที่1ที่ผ่านมานะครับ งวดนั้นหวยออก867นะครับก็เอา4ตัวท้ายของรางวัลที่1 7 8 6 7อันนี้ครับเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ไล่ต่อไปเลยนะครับ8 9 0 1 2แล้วก็1บวก2ได้เท่ากับ3นะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็บวกขึ้นไปนะครับ มันก็จะมาตกที่ นะครับ ที่คิดไว้นะครับก็จะมี618 684 10 13 14ผลออกนะครับงวดนั้นออก618บนล่าง10เข้า3ตัวตรง2ตัวล่างตรงๆนะครับ งวดต่อมานะครับเราก็คิดเหมือนเดิมครับ เอา0618นะครับเป็นตัวตั้งคืออันนี้คือ4ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ ไล่ไปเลยแปะ ลงท้ายด้วย8นะครับก็เป็น9 0 1 2 3 4นะครับ บวกขึ้นไปนะครับก็จะได้เลขที่ตัดออกมาก็จะเป็น951 919 55 59 58นะครับผลออกนี่ครับออก919นะครับกับ58เข้า3ตัวตรง2ตัวตรงนะครับบนล่าง เรามาดูงวด2พฤษภากันนะครับ ว่า แนวทางจะเป็นยังไง ก็เอา4ตัวท้ายรางวัลที่1เหมือนเดิมนะครับ มาคิดคำนวณ นะครับ519 5919นะครับ ก็ตกที่9นะครับก็บวกต่อไปเลยนะครับ0 1 2 3 4 5นะครับบวกกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับจับชุดมาให้นะครับ ก็จะได้2 9 4 2 4 4 2ตัวนะครับเน้นไปที่9นะครับ ใครจะรูด9รูดได้เลยนะครับก็เน้นไปที่90 93 94นะครับผลออกนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ สองหางนะครับ งวด 2 พฤษภา ให้ไป 2 หางเน้นๆนะครับ 294 กับ 244 ส่วน 2 ตัวนะครับ 90 93 94 ซื้อเท่านี้พอนะครับ 2 พฤษภานะครับ 65 นะครับ ให้ 2 หางนะครับ 294 244 ส่วน 2 ตัวเน้นไปที่ 90 93 94 ขอให้ทุกท่านโชคดีวันแรงงานนะครับ รวยๆ ปังๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็แชร์กันไปกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ถ้าชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน อันนี้ลงให้ก่อนหวยออกนะครับ ลงให้วันที่ 28 เมษายน 2565 เวลา 10:34 น.นะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วชอบถูกใจช่วยกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดคำนวณงวดต่อๆไป ขอให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ขอให้รวยปังๆ ถูกหวยรัฐบาลงวดนี้ 3 ตัวตรงๆ ขอให้รวยรวยรวย ขอบคุณครับ